ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามทางช่อง YouTube Facebook ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ ขอกดไลค์กด แชร์ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปหารถ สภาพดีๆมาให้พี่น้องได้ชมนะครับ ครับ นี่มีรถขนาดสามสิบสี่แรงมานะครับเป็นรถ L สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะครับ สาม สามสี่ศูนย์แปด ดี ที เป็นรุ่นหลังคาแดงนะครับเป็นรุ่น หลังคาแดงแล้วนะครับ สามสี่จะมีหลายรุ่นนะครับ นี่เป็นรุ่นหลังคาแดงนะครับเดี๋ยวพามาชมรถรอบคันนะครับ คันนี้มีอุปกรณ์ด้านหน้าพันหลังครับรถสวยครับสีเดิมครับ สวยมากเลยครับรถคันนี้ครับสวยมากมากไปหาไปใส่การใช้งานบอผิดหวังครับ สวยดีครับรถคันนี้ครับเดี๋ยวพามาชมครับเนี่ย คัดบ่เคยตัดนะครับสีเดิมนะครับ สีเดิมนะครับเนี่ยมาก มากยังอยู่ครบนะครับแต้ม เนี่ยคัดบ่เคยตัดนะครับสีเดิมนะครับสีเดิมๆนะครับสีเดิม สีเดิมครับ สีเดิมๆครับสีเดิม สวยๆครับสีเดิมทั้งคันนะครับบ่มี บุบบ่มีแตกนะครับเนี่ยเบาะบ่ขาดนะครับ หลังคาดีนะครับ เนียนๆเลยนะครับรถคันนี้ เครื่องดีมากๆเลยครับเกียร์นี่เงียบกิ๊บนะครับบ่หอนครับ ยางดีซี่เซนนะครับ อ่าผมเก็บสีกระทะให้นะครับทั้ง ทั้งสี่ล้อนะครับเก็บสวยๆเลยครับน็อตเปลี่ยนให้ใหม่สวยๆครับสวยครับ ข้านข้านบ่มีสนิมนะครับ ข้านสีเดิมนะครับสีเดิม สวยเลยครับ สวยสวยมากครับรถคันนี้สภาพนี้หายากครับ บ่มีผุนะครับ สภาพนี้หายากครับ L สามสี่ศูนย์แปด นะครับ D L สามสี่ศูนย์แปด ดี ที สองชิ้นครับด้านหน้าผ่านหลังครับ อ่ามาเบิ่งคมใบมีดครับ สีสียัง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 มีอยู่นะครับ สียังบ่ถลอกจะถลอกยังยังเหลือนะครับสีสีเดิมนะครับสีใหม่นะครับอ่าใบมีดคมนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเป็นหมากน็อตยังอยู่ครบนะครับสวยๆเลยครับ สวยครับ เนี่ย พวกแต้มสีหมากอยู่ครบนะครับ สวยครับ ครับเครื่องเดิมนะครับเครื่องไม่เคยแกะครับ เครื่องเดิม เครื่องเดิมเลยครับ ไฟไฟหนาบ่แตกนะครับ ไฟหนาบ่แตก สีเดิมทั้งคันครับสวยมากครับรถคันนี้บอกเลยว่าสวยผู้ใดได้ไปใช้งานบ่ผิดหวังครับ มา ชมรถได้ครับมาทดลองขับได้ครับ บ่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับอยากให้มาเห็นตัวจริงครับ เครื่องเดิมคันเดิมครับ บูสลักแน่นๆเลยนะครับเกียร์ เกียร์เงียบนะครับรถคันนี้เกียร์เงียบเงียบกริบเลยครับบ่มีหอนเลยครับ เดี๋ยวชมคลิป เดี๋ยวชมการรีวิว ถ่ายคลิปนะครับ สวยครับรถคันนี้ครับ เลยถ่าย ถ่ายเดิมนะครับ ถ่ายเดิมกาวเดิมนะครับ ถ่ายบ่เคยเปิดนะครับถ่ายแห้งๆโรตารี่บ่เคยปั่นนะครับ เป็นรถไหลนะครับเนี่ยครับ เบิ่งเฟืองนะครับบ่ซึกเลยนะครับมันบ่เคยปั่นหน้านะครับ บ่เคยปั่นนะครับเป็นรถไหล ที่สวยครับถ่ายแห้งครับ ไฟถ่ายอยู่ครบทั้งสองนะครับ ไฟถ่ายไฟเหลี่ยวอยู่ครบเดิมๆครับ เดิมผ่านผ่านเป็นผ่านหาครับ ผ่านใบใบดีนะครับใบเต็ม แต่โค้งไม่ค่อยสวยไปไหนครับมีตำหนิเชื่อมแน่ ครับแต่ใส่งานได้ครับไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ใส่งานได้ครับ สวยๆครับ ไปหาใส่การใช้งานครับ โทรศูนย์หกสี่สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแปดครับศูนย์หกสี่สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแปดเปิดราคาไว้อยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับสภาพนางฟ้าเลยครับสามสี่คันนี้ครับ สวยเดิมไม่ดีครับครบ ครบแน่นๆเลยครับรถคันนี้ครับ สวยเดิมครับหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับ เครื่องดีเกียร์ดีไฮดรอลิกดีครับ ไฮดรอลิกขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ ปกติทุกอย่างพวกวินใช้งานได้ปกติครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบเบื้องรถใดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับโทรศูนย์หกสี่สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแปดเปิดไว้ราคาไว้อยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทสวยๆจังซี่เลยครับสีเดิมครับ หาใช้งานนี่บ่ผิดหวังเลยครับคันนี้ครับ สวยอีหลีครับอยากให้มาชมตัวจริงครับ สวยๆเลยครับนี่ครับเก็บซี่ให้นะครับผมเก็บซี่ไหม เก็บเนียนๆเลยนะครับเปลี่ยนน็อตเปลี่ยนยังไงไหมครับเนียนๆเลยครับ เป็นน็อตทองนะครับเนียนๆเลยครับ บ่ได้เก็บ แบบนี้นะครับเก็บเนียนๆครับเก็บละเอียดเลยครับ สีสวยครับ ใส่งาน สามพัน กว่าชั่วโมงนะครับไม่ขึ้นปกตินะครับ ใช้งาน สามพัน กว่าชั่วโมงครับไม่ขึ้นปกติครับ ใบเต็มนะครับผ่านใบเต็มครับ ถ่ายแห้งๆ เป็นรถขนาดสามสิบสี่แรงมานะครับ สวยๆครับสวยเล่มทะเบียนชุดโอนครบครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปชมคลิปวิวกันทำงานนะครับ